ก็ใกล้ที่จะถึงฤดูกาลในการยื่นแบบ แสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีแล้วนะคะหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแบบภงด94นะคะสำหรับกำหนดเวลาการยื่นภงด94ก็เริ่มตั้งแต่1กรกฎาคม ถึง30กันยายนนะคะสำหรับการยื่นแบบกระดาษส่วนถ้ายื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะก็จะยื่นได้ไปจนถึงวันที่8ตุลาคมนะคะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะการยื่นแบบภงด94ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะก็จะสิ้นสุดในวันที่8ตุลาคมนะคะ ก็วันนี้ ก็วันที่23มิถุนายนแล้วนะคะก็เหลืออีกแค่ อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะคะก็จะ ถึงวันที่1กรกฎาคมนะคะซึ่งเป็นวันแรกของการ ยื่นแบบภงด94นะคะประจำปีภาษี2564นะคะ สำหรับแบบภงด94เนี่ยในวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเกี่ยวกับค่าลดหย่อนนะคะสำหรับปีภาษี2564นี้นะคะว่า ค่าลดหย่อนของแบบภงด94เนี่ย ที่ผู้เสียภาษีที่เป็นบุคคลธรรมดาจะใช้ได้นะคะมีอะไรบ้างนะคะค่าลดหย่อนกลุ่มแรกเลยก็คือ ค่าลดหย่อน ส่วนตัวและครอบครัวนะคะตัวนี้ตัวแรกนะคะก็คือค่าลดหย่อนส่วนตัวนะคะตัวนี้ใช้ได้ในการยื่นแบบครึ่งปีก็จะใช้ได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ 30,000 บาทนะคะ คู่สมรสที่ไม่มีเงินได้นะคะก็ นำมาลดหย่อนได้ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะคะก็ 30,000 บาทบุตรนะคะ 15,000 บาทนะคะก็แปลว่าในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภงด94ครึ่งปีเนี่ย ที่เคยใช้ได้เต็มตอน90นะคะคิดง่ายๆตอนครึ่งปีก็ใช้ได้แค่ครึ่งเดียวนะคะแล้วก็ค่อยไปใช้เต็มตอนภงด90นะคะ ส่วนบุตรคนที่2นะคะก็ลดหย่อนภาษีได้ 15,000 บาท ลดหย่อนคนพิการคนทุพพลภาพนะคะถ้าผู้เสียภาษีเนี่ยอุปการะคนพิการหรือคนทุพพลภาพนะคะ ก็จะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีตัวนี้ได้ 30,000 บาทนะคะแล้วก็ค่าลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัวตัวสุดท้ายนะคะก็คือ ค่าลดหย่อนอุปการะบิดามารดานะคะตัวนี้ก็ ใช้ได้ 15,000 บาทนะคะ ก็ สำหรับค่าลดหย่อนต่างๆพวกนี้นะคะก็ในตอนที่เรายื่นภงด94เนี่ยในทางปฏิบัตินะคะเราไม่ใช้ก็ได้นะคะเพราะว่าอย่างไรก็ตามคนที่ยื่นภงด94เนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะต้องไปยื่นแบบภงด90อยู่ดีนะคะ ก็ภาษีที่ เสียไว้ในตอนภงด94เนี่ยเราก็เอาไปเครดิตตอนยื่นภงด90ได้นะคะถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะคะก็ ไม่ใช้ค่าลดหย่อนครึ่งปีก็ได้นะคะแต่ว่าตรงนี้ก็ให้เป็นความรู้ไว้ถ้าใครที่มีหน้าที่ในการยื่นแบบภงด94เนี่ย ก็มันจะมีค่าลดหย่อนต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนกันเลยนะคะกับภงด90นะคะ เพียงแต่ว่าใช้ได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ค่ะก็ วันนี้ก็จะพูดเฉพาะตัวค่าลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะพูดค่าลดหย่อนทุกกลุ่มให้ครบนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ Taxeasy byPK